สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า kobelco นะครับ เอส เค สองร้อย รุ่น แปด Super X นะครับ ตอนนี้กำลังทำงาน โกยไม้สับนะครับ โกยไม้สับย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ kobelco เอส เค สองร้อย รุ่น แปด นะครับ ใช้เครื่องยนต์ ฮีโน่นะครับ เจ โอ ห้า อี นะครับ สี่สูบเทอร์โบ common rail นะครับ ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี นะครับ คันนี้ ชั่วโมงรถอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมงนะครับ พูดถึงสภาพยัง โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ เครื่องก็ยังนิ่มนะครับ อีกคันหนึ่งก็แคทนะครับ แคท สามสองศูนย์ ดี จี ซี นะครับ อยู่บนกองหินฝุ่นนะครับโกหินฝุ่น เดี๋ยวเรามาชมคันนี้ก่อนนะครับ คนขับก็ เอ่อเพิ่งมาขับนะครับ เพิ่งมาขับประมาณสองเดือนนะครับเพิ่งหัด หัด หัดขับได้ประมาณสองเดือนนะครับ พูดถึง ทำงานได้ขนาดนี้ก็โอเคนะครับ เป็นพนักงานอยู่ในบริษัทนี่แหละครับ เพิ่งขึ้นเอ่อเพิ่งได้มาขับแมคโครประมาณสองเดือนนะครับ ทำทำงานได้แล้วนะครับ ถนนโคมัสุนะครับ พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดนะครับ จอดรอรถมา เทหินนะครับ อันนี้เป็นบูมยาวนะครับ พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ดบูมยาวนะครับ เรามาชมคันนี้ก่อนนะครับ โกยไม้สับ ย้ายไม้สับนะครับ ย้ายไม้สับข้ามข้ามไปอีก อีกฝั่งฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ ดูมุมมองฝั่งนี้บ้างนะครับ อยู่บนกองสต็อกดินฝุ่นนะครับ วันนี้รถสิบล้อ ไม่วิ่งนะครับ ย้ายหินฝุ่นไป ฝั่งด้านนู้นครับ ฝั่ง ฝั่งเน้นฝั่งด้านนี้จะ เปิดพื้นที่ กองหินฝุ่นนะครับฝั่งด้านนี้ครับ ย้ายไม้สับไปฝั่งนู้นก่อนครับ ฝุ่นเยอะนะครับไม้สับ ฝากติดตามช่องหมานเมคโครด้วยนะครับ